มาดูกันนะคะว่าตอนนี้คนในใจของคุณน่ะเขาทำอะไรอยู่ กดท่าปุ่มด้านข้างเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ตอนนี้เลย <laughs> ทำอะไรอะเพิ่งอาบน้ำเสร็จหมายกอด เนี่ย เขาเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จมืดค่ำป่านนี้แล้ว แล้วทำอะไรอีก กำลังนึกอยู่ ว่าจะต้องเตรียมเงินไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ทำอะไรวะ อ๋อรู้ละ เขาอาจที่จะเตรียม อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเดินทาง หรือการที่เขา จะซื้อของอะไรกลับบ้านเนี่ยแหละมันเป็นแบบนั้น แล้วก็คิดด้วยว่า ตอนนี้ เขาอยากที่จะ ซื้ออะไรบางอย่างให้กับคุณหรือเปล่า เพราะมันขึ้นในลักษณะว่า เขากำลังดูถึงความเป็นไปได้ ว่าสิ่งสิ่งนี้ถ้าซื้อให้กับคุณเนี่ย คุณจะโอเคไหม ค่อนข้างที่จะใช่นะ เพราะว่าเขาไม่รู้ ว่าการที่จะซื้อของให้กับคุณนั้นน่ะยังไงมันถึงจะเหมาะสมแล้วมันจะดูดี เห็นที่เขาคิดไว้สองอย่างนะ อาจจะเป็นหนึ่ง ถ้าบางคนน่ะเป็นแบบเป็นคนรักกันแล้วอ่ะอาจจะเนี่ยให้แหวน ซื้อแหวน หรือ บางคน เพิ่งจะเริ่มมีใจอะไรให้แก่กันและกันเนี่ย อาจจะหาซื้อ เป็นของที่ระลึกอะไรบางอย่างอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าที่มันเก็บไว้ได้เอาไว้ดู ต่างหน้าเวลาคิดถึงเขาอ่ะ โดยเขาจะเจียดเงินส่วนหนึ่งเนี่ย <laughs> ออกมาซื้อ แล้วทำอะไรอีก เนี่ยวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการที่จะเตรียมซื้อของแล้วก็ อาจจะกำลัง บางคนนะ กำลังดู ในเรื่องราวของ รูปภาพของคุณอยู่อ่ะ เป็นรูปที่มันน่ารักน่ารักที่เขาดูแล้วเขา มีจินตนาการไปไกลอ่ะ ว่าอยากจะเดินร่วมทางไปไหนกับคุณ หรืออยากสานสัมพันธ์กับคุณแล้วอ่ะ เขาดูแล้วเขามีความสุขนะ เขามองว่า หลังจากที่เขาเคยแบบเนี่ยเหมือนเทียนมันจะมอดอยู่ละใช่ไหมในเรื่องของความรักอ่ะ กลับมีความรู้สึก อยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณจริงๆด้วย อีกนานไหมไม่นานหรอกเนี่ย เร็วๆนี้ เขาจะนำไปให้กับคุณ เท่ากับว่าคุณอ่ะ เป็นผู้ที่อยู่ เหนือความสัมพันธ์นี้แล้วนะหรือว่ากำลังได้เปรียบแล้วแหละ เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนดีอ่ะเขาก็อยากที่จะได้คุณมาเป็นคนรัก ก่อนหน้านั้นน่ะดูม้วนต้วนยังไงกันก็ไม่รู้ไม่กล้าที่จะแสดงออก จะเขียนอะไรกันแต่ละทีเนี่ยก็กดแล้วกดอีกแล้วก็ลบแต่ตอนเนี้ย เร็วๆเนี้ย เลยเนี่ย เขากำลังคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้ถึงแม้มันจะช้านะ แต่ทำอย่างแน่นอนอะ ตอนนี้เขาขาดไม่ได้เลยอะในเรื่องราวของการดูคุณ ในสื่อโซเชียลอะ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณอะคือคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆเลยนะ ใช่เขาจะต้องได้ชัยชนะครั้งนี้กลับมา เขาจะต้องปลดล็อกหัวใจคุณให้ได้ ถึงแม้คุณและเขาจะมีความแตกต่างกัน แต่มันจะเข้ากันได้โอ้โห ไพ่ใบสรุปนี่ เขาต้องการแบบนี้เลยนะ Wedding การแต่งงาน เขาอาจจะดูเป็นแบบเชื่องช้านะแต่เขาก็มาจริง ใช่ เพราะตัวคุณอ่ะคุณเป็นคนที่ว่าถ้าใครมาดีมาถูกต้องอ่ะ คุณก็พร้อมแหละแล้วเหมือนกับระยะเนี้ยตัวคุณอ่ะมีการได้ลดน้ำหนักอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ใช่มันเป็นภาพของการลดน้ำหนัก เพื่อไปสู่จุดที่มันสมบูรณ์แล้วก็ดูดีอย่างนี้เลย เพื่อจะได้เจอกับคนที่ใช่ในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกัน เขามองว่าคุณอ่ะมีค่าสำหรับเขามากๆเลยคุณมาจุดประกายให้กับเขาว่าเนี่ย